สวัสดีค่ะ มาพบกับแม่บีอีกแล้วนะคะ by เพจแม่บีบรรจุภัณฑ์นั่นเองค่ะ EP ที่แล้วนะคะบีได้แนะนำในส่วนของกระปุกเนื้อเพชรหรือ PET ไปแล้วนะคะ EP นี้ค่ะบีจะมานำเสนอนะคะ ในส่วนของกระปุกเนื้อ PS นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ากระปุกเนื้อ PS นะคะเขามีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ มีข้อดีและข้อเสียอย่างไรบ้างนะคะ และทำไมนะคะเราถึงต้องนำกระปุก PS นะคะมาบรรจุหรือว่านำมาใช้นะคะในการบรรจุอาหารกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าใครนะคะที่เหมาะที่จะใช้กระปุก PS ค่ะ ไปดูกันเลย ค่ะกระปุกตัวนี้นะคะก็คือกระปุกเนื้อ PS นั่นเองค่ะ จะเห็นนะคะว่าเขามีความโปร่งใส นะคะ มีความใสสะอาดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนื้อของเขานะคะจะเป็นเนื้อแข็งนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นเนื้อแข็งแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งไม่มีการยืดหยุ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะไม่เหมือนกับกระปุกเนื้อ PET หรือเนื้อเพชรนะคะ ที่มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงทำให้ไม่แตกง่ายนั่นเองค่ะ แต่ตัวนี้ค่ะเขาจะเป็นพลาสติกเนื้อใสที่มีความแข็งนะคะ แล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียของเขานะคะที่ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ก็จะมีความเปราะบางนะคะ หรือว่าอาจจะแตกชำรุดได้ง่ายนั่นเองนะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยบีก็จะแจ้งลูกค้าทุกคนนะคะ ให้ทราบใน
แต่
คุณสมบัติที่เขาเนี่ยนิยมนำมาใช้นะคะในการบรรจุอาหารกันตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเนื้อกระปุกของเขานะคะ มีความใสถูกต้องไหมคะ แล้วก็มีความเบา พอใส่สินค้าที่เป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ จะทำให้ดูน่าทานมากๆนะคะ บวกกับสินค้าที่เป็นเนื้อกระปุก PS นะคะ เขาจะมีราคานะคะที่ไม่สูง สามารถจับต้องได้ ต้นทุนก็คือไม่สูงมากนะคะ เหมาะสำหรับ แม่ค้าพ่อค้านะคะที่ต้องการเริ่มต้นนะคะธุรกิจนะคะ เริ่มต้นที่จะผลิต ไม่ว่าจะเป็นขนมน้ำพริกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็จะเหมาะมากนะคะในเรื่องของการใช้กระปุกเนื้อ PS แบบนี้นะ เพราะว่าจะทำให้ต้นทุนของคุณนะคะ ไม่สูงจนเกินไป แล้วก็ราคานะคะสามารถจับต้องได้นะคะ เวลาขายสินค้านะคะ ก็ไม่ต้องขายในราคาที่แพง
คุณสมบัติ
นั่นเองของกระปุกเนื้อ PS นั่นเองนะคะ ที่บีนำมาเสนอว่าลูกค้านะคะน่าจะ
ระวังนะคะ
เข้าใจนะคะในข้อมูลเบื้องต้นนะคะสำหรับการเลือกกระปุกแล้วนะคะ คลิปนี้และ EP นี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของกระปุกเนื้อ PS นี้นะคะ ยังไงนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ บีจะมานำเสนอในส่วนของกระปุกเนื้อ PP นะคะ แล้วก็ถ้าใครดูครบทุก EP นะคะ ก็จะรู้ถึงเนื้อหรือคุณสมบัติของกระปุกพลาสติก ไม่มากก็น้อยเนาะหวังว่ายังไงนะคะ ก็ลองดูกันค่ะว่าเนื้อกระปุกแบบไหนนะคะ ที่ตอบโจทย์กับลูกค้ามากที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อกระปุก PET PS หรือ PP นะคะ ลองดูแล้วก็เลือกใช้ให้ตรงกับคุณสมบัติหรือความต้องการของ คุณลูกค้านะคะ ลองดูได้เลยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้จ้ากับมามีด้วยนะคะ